สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปในช่อง PalmBR เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ
สำหรับคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึง แปด หุ้นปันผลสูงที่น่าสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเงื่อนไขคือราคาหุ้นไม่เกิน สิบ บาท และให้เงินปันผลมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการสร้างกระแสเงินสดจากเงินปันผลโดยที่ยังสามารถเข้าถึงหุ้นเหล่านี้ได้ง่าย และหุ้นที่เราคัดมาในวันนี้เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดี มีการจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอ และมีแนวโน้มที่จะเติบโตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าอยากรู้ว่ามีหุ้นอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ สำหรับหุ้นตัวแรกนะครับก็คือ ยู วี เอ เอ็น บริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจสวนปาล์ม สกัดน้ำมันปาล์มดิบ และน้ำมันเมล็ดในปาล์มดิบ เพื่อจำหน่ายให้โรงกลั่นน้ำมันปาล์มทั้งในและต่างประเทศ โดยมีผลิตภัณฑ์พลอยได้คือ เมล็ดในปาล์ม กากเมล็ดในปาล์ม และกะลาปาล์ม นอกจากนี้ยังผลิตเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าพันธุ์ปาล์มน้ำมัน ลูกผสมจำหน่ายให้แก่เกษตรกรทั้งในและต่างประเทศ และโรงผลิตกระแสไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ เพื่อจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ เก้าบาทหกสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สำหรับแนวโน้มการลงทุนในปี สองห้าหกแปด นี้นะครับได้แก่ หนึ่ง ราคาน้ำมันปาล์มยังคงเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อผลประกอบการ สอง คาดว่าจะได้รับประโยชน์จากความต้องการน้ำมันปาล์มในตลาดโลก และ สาม การขยายตัวของตลาดส่งออก ซึ่งจะมีผลต่อรายได้ของบริษัทด้วยครับ แต่ความเสี่ยงก็คือราคาสินค้าเกษตรมีความผันผวนสูง และต้องแข่งขันกับผู้ผลิตจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ งบการเงินไตรมาส สาม ปี สองห้าหกเจ็ด พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านบาท มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ หกจุดหกห้า เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ ห้าบาทห้า สตางค์ และมีเงินปันผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการจ่ายปันผลปี สองห้าหกเจ็ด พบว่าได้มีการจ่ายปันผลทั้งหมด สอง ครั้ง รวมเงินปันผล แปดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น โดยเมื่อคิดเป็นอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนแล้ว จะได้เท่ากับ แปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ ที พี ไอ พี พี บริษัท ที พี ไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจด้านการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า โดยประกอบด้วยโรงไฟฟ้า พลังงานความร้อนทิ้ง และโรงไฟฟ้าพลังงานเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ ซึ่งโรงไฟฟ้าทั้งหมดตั้งอยู่ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี และยังประกอบธุรกิจสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง และก๊าซธรรมชาติ เอ็น จี วี ด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สำหรับแนวโน้มการลงทุนในปี สองห้าหกแปด ได้แก่ หนึ่ง โครงการโรงไฟฟ้าขยะและพลังงานสะอาดยังได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ สอง รายได้มั่นคงจากธุรกิจโรงไฟฟ้าที่มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าในระยะยาว และ สาม ราคาพลังงานที่สูงขึ้นจะส่งผลต่ออัตรากำไรที่มากขึ้นครับ แต่ก็ยังมีความเสี่ยงก็คือต้นทุนเชื้อเพลิง และนโยบายภาครัฐด้านพลังงานหมุนเวียน ซึ่งจะมีผลต่อหุ้นกลุ่มพลังงานทดแทนครับ งบการเงินไตรมาส สาม ปี สองห้าหกเจ็ด พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดหกหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ สี่บาทสาม สตางค์ และมีเงินปันผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการจ่ายปันผลปี สองห้าหกเจ็ด พบว่ามีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด สอง ครั้ง รวมเงินปันผล ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น โดยเมื่อคิดเป็นอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนแล้ว จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ เอ เอส พี บริษัท เอเชีย พลัส กรุ๊ป โฮลดิ้ง จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจด้านการลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพการเติบโตสูง โดยธุรกิจหลักประกอบด้วยธุรกิจนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ ธุรกิจการลงทุน ธุรกิจวานิชธนกิจ ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ และธุรกิจกิจการร่วมลงทุนครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สำหรับแนวโน้มการลงทุนในปี สองห้าหกแปด ได้แก่ หนึ่ง ตลาดหุ้นไทยมีแนวโน้มฟื้นตัว ซึ่งจะช่วยหนุนธุรกิจหลักทรัพย์ครับ สอง คาดว่าจะได้รับประโยชน์จากการเติบโตของธุรกิจบริหารสินทรัพย์ และ สาม มีความสามารถในการจ่ายเงินปันผลที่สม่ำเสมอครับ และก็ยังพบว่ามีความเสี่ยง ก็คือตลาดทุนยังมีความผันผวนจากภาวะเศรษฐกิจโลกครับ งบการเงินไตรมาส สาม ปี สองห้าหกเจ็ด พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สิบสามจุ จุดสามสี่ เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ สองบาทยี่สิบเก้า สตางค์ และมีเงินปันผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการจ่ายปันผลปี สองห้าหกเจ็ด พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด สอง ครั้ง เงินปันผลรวม สิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น โดยเมื่อคิดเป็นอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนแล้ว จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ เค จี ไอ บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ ซึ่งประกอบไปด้วยนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ ค้าหลักทรัพย์ ที่ปรึกษาการลงทุน การจัดจำหน่ายหลักทรัพย์ นายทะเบียนหลักทรัพย์ ตัวแทนซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ที่ปรึกษาทางการเงิน ธุรกรรมด้านอนุพันธ์นอกตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเป็นต้นครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สี่บาทสิบแปด สตางค์ต่อหุ้นครับสำหรับแนวโน้มการลงทุนในปี สองห้าหกแปด ได้แก่ หนึ่ง รายได้จากธุรกิจหลักทรัพย์และผลิตภัณฑ์อนุพันธ์ยังมีโอกาสเติบโตขึ้นครับ สอง ได้ประโยชน์จากกระแสการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและกองทุน อี ที เอฟ ครับ และ สาม ปริมาณการซื้อขายหุ้นที่เพิ่มขึ้นจะช่วยสนับสนุนรายได้ของบริษัทครับ และก็ยังพบว่ามีความเสี่ยงก็คือหากตลาดหุ้นซบเซาอาจกระทบต่อค่าธรรมเนียมการซื้อขายได้ครับ ซึ่งก็เป็นรายได้หลักของบริษัทในธุรกิจหลักทรัพย์ครับ งบการเงินไตรมาส สาม ปี สองห้าหกเจ็ด พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ สามบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ และมีเงินปันผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการจ่ายปันผลปี สองห้าหกเจ็ด พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ สามสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น โดยเมื่อคิดเป็นอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนแล้ว จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ เอ ไอ บริษัท เอเชียน อินซูเลเตอร์ จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายลูกถ้วยไฟฟ้าที่ใช้ในระบบส่งไฟฟ้า ด้วยระบบการผลิตที่ทันสมัย และจำหน่ายกระแสไฟฟ้า กิจการไฟฟ้า และพลังงาน รวมทั้งให้บริการงานด้านวิศวกรรม การออกแบบจัดหา และติดตั้งสถานีไฟฟ้าย่อย และสายส่งไฟฟ้าแรงสูงด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้นครับสำหรับแนวโน้มการลงทุนในปี สองห้าหกแปด ได้แก่ หนึ่ง คาดว่าจะได้รับอานิสงส์จากการขยายโครงข่ายไฟฟ้าของภาครัฐ สอง มีแผนขยายไปยังธุรกิจพลังงานหมุนเวียน และ สาม มีโอกาสเติบโตจากโครงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานครับ และสำหรับความเสี่ยงนะครับก็คือต้นทุนวัตถุดิบและการแข่งขันจากผู้ผลิตรายอื่นๆครับ งบการเงินไตรมาส สาม ปี สองห้าหกเจ็ด พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาท มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดแปดแปด เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ สามบาทยี่สิบเก้า สตางค์ และมีเงินปันผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี สองห้าหกเจ็ด พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด สอง ครั้ง รวมเงินปันผลอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น โดยเมื่อคิดเป็นอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนแล้ว จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ เอ็ม ซี เอส บริษัท เอ็ม ซี เอส Steel จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่สำหรับโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยโครงสร้างเหล็กที่ผลิตมี สอง ประเภทคือ โครงสร้างเหล็กที่นำมาใช้เป็นเสา และโครงสร้างเหล็กที่นำมาใช้เป็นคาน ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของอาคารครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นครับสำหรับแนวโน้มการลงทุนปี สองห้าหกแปด ได้แก่ หนึ่ง คาดว่าจะได้รับอานิสงส์จากการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ในญี่ปุ่น สอง ต้นทุนวัตถุดิบมีแนวโน้มทรงตัว ทำให้สามารถคุมอัตรากำไรได้ดี และ สาม รายได้มีความมั่นคงจากงานที่มีคำสั่งซื้อในระยะยาวครับ สำหรับความเสี่ยงนะครับก็คือค่าเงินบาทที่ผันผวนอาจกระทบต่อรายได้จากการส่งออกครับ งบการเงินไตรมาส สาม ปี สองห้าหกเจ็ด พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หกพัน ล้านบาท มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสามสิบ ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ หกจุดห้าแปด เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ เจ็ดบาทยี่สิบสอง สตางค์ และมีเงินปันผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการจ่ายปันผลปี สองห้าหกเจ็ด พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด สอง ครั้ง รวมเงินปันผล ห้าสิบสอง สตางค์ต่อหุ้น โดยเมื่อคิดเป็นอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนแล้ว จะได้เท่ากับ แปดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ Sun บริษัท Sun Sweet จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายข้าวโพดหวานแปรรูป และผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าเกษตรอื่นๆ ภายใต้ตราสินค้าของบริษัท เค ซี และภายใต้ตราสินค้าของลูกค้า รวมทั้งธุรกิจจัดหาและซื้อมาจำหน่ายไปซึ่งผลิตภัณฑ์อาหารและผลผลิตทางการเกษตรครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามบาทยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้นครับสำหรับแนวโน้มการลงทุนในปี สองห้าหกแปด นะครับ ได้แก่ หนึ่ง ความต้องการอาหารเพื่อสุขภาพยังคงมีความต้องการเพิ่มขึ้น สอง มีโอกาสเติบโตจากตลาดส่งออกและผลิตภัณฑ์ใหม่ และ สาม การบริหารต้นทุนที่ดีจะช่วยเพิ่มอัตรากำไรให้กับบริษัทครับ และสำหรับความเสี่ยงนะครับ ก็คือความผันผวนของราคาวัตถุดิบและต้นทุนทางโลจิสติกส์ครับ งบการเงินไตรมาส สาม ปี สองห้าหกเจ็ด พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาท มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ หกจุดเจ็ด เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบ สตางค์ และมีเงินปันผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการจ่ายปันผลปี สองห้าหกเจ็ด พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด สอง ครั้ง รวมเงินปันผล สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น และมีการจ่ายหุ้นปันผล ห้า หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง หุ้นใหม่ด้วยครับ โดยเมื่อคิดเป็นอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนแล้ว จะได้เท่ากับ สิบสองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ บี ไอ แซด บริษัท Business Alignment จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจนะครับ ประกอบธุรกิจเป็นผู้จำหน่ายและติดตั้งชุดเครื่องมือทางการแพทย์สำหรับรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วยวิธีรังสีรักษา ซึ่งให้บริการซ่อมบำรุงรักษาชุดเครื่องมือทางการแพทย์ดังกล่าวด้วยครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามบาทสี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้นครับสำหรับแนวโน้มการลงทุนในปี สองห้าหกแปด ได้แก่ หนึ่ง อุตสาหกรรมทางการแพทย์ยังมีแนวโน้มเติบโต สอง ความต้องการเครื่องฉายรังสีและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่เพิ่มมากขึ้น และ สาม ได้รับผลดีจากนโยบายสนับสนุนด้านสาธารณสุขของภาครัฐครับ และความเสี่ยงนะครับก็คืองบประมาณของภาครัฐที่จำกัดและอาจกระทบต่อยอดคำสั่งซื้อได้ครับ งบการเงินไตรมาส สาม ปี สองห้าหกเจ็ด พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ เก้าจุดสองแปด เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดห้าหก เท่า โดยมีมูลค่าหุ้นตามบัญชีอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบสี่ สตางค์ และมีเงินปันผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับการจ่ายเงินปันผลปี สองห้าหกเจ็ด พบว่าได้มีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ สามสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยเมื่อคิดเป็นอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนแล้ว จะได้เท่ากับ แปดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ครับ สรุปข้อมูล แปด หุ้นปันผลสูงที่มีราคาหุ้นต่ำกว่า สิบ บาท ที่น่าลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยผมก็ได้คัดหุ้นในกลุ่มของพลังงาน กลุ่มโบรกเกอร์หลักทรัพย์ กลุ่มสินค้าเกษตรและอาหาร กลุ่มอุตสาหกรรมการก่อสร้าง และกลุ่มเครื่องมือทางการแพทย์ มานำเสนอให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้ทุกคนมีแนวทางในการลงทุนที่ชัดเจนขึ้นนะครับอย่าลืมว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ และควรกระจายพอร์ตเพื่อลดความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง PalmBR ด้วยนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปแนะนำหุ้นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe
และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ